สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เรามีสูตรแป้งเคบับง่ายๆมาฝากกันค่ะ หลายๆคนถามเข้ามาว่าสูตรที่แล้วมันเหลวไป มีสูตรที่ดีกว่านี้ไหมเราก็เลยเอาแบบนี้มาฝากกันค่ะ ไม่ต้องใช้ยีสต์ ไม่ต้องใช้ผงฟูค่ะ ทำกันง่ายๆ เอามาฝากกัน แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม ใส่น้ำมันพืชตามลงไปนะคะ วันนี้เราใช้น้ำมันมะกอกค่ะ 15 ml ใครจะใช้น้ำมันตัวไหนก็ได้นะคะ คนให้แป้งกับน้ำมันเข้ากันดี ต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่า 100 ml ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แค่หยิบมือเนาะแบบนี้นะ จากนั้นจะนำน้ำของเรานะคะ ไปต้มด้วยไฟแรงเลย ต้มจนกว่าน้องจะเดือดนะคะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำเนี่ยไปเทลงในแป้งที่เราผสมไว้กับน้ำมันทันทีค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคนนะ ตอนนี้เรายังจะใช้ช้อนคนอยู่นะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างจะร้อนเลย เราจะคนจนกว่าเขาจะอุ่นขึ้นนะคะ จนกว่ามือของเราเนี่ยสามารถนวดได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มนวดได้แล้วนะคะ อุ่นๆ เอาแค่เราทนได้นะ แล้วก็นวดเลยค่ะ นวดให้แป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ นวดจนกว่าไม่มีแป้งก้อนๆติดอยู่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมของแป้งมีแค่นี้ค่ะทุกคน ง่ายๆ แล้วก็สะดวกมากๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพักแป้ง 20 นาทีเพื่อให้แป้งของเราเซตตัวค่ะ หลังจาก 20 นาทีเดี๋ยวเรานะจะนวดนะคะ แป้งให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องนวดนานนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาที ตัวแป้งเขาก็เข้ากันดีแล้วค่ะ พอแป้งเข้ากันดีเราจะนำแป้งของเรานะคะ ไปตัดแบ่งค่ะ เราจะตัดแบ่งแป้งให้ได้ทั้งหมด 4 ก้อนนะคะ พอตัดแบ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรารวบแป้งนะคะ ให้เป็นหน้าเนียนๆเนาะ เวลาเรานำเขาไปรีดนะคะ จะได้สวยๆแล้วก็ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ ก็เนี่ยค่ะคลึงบนมือหรือว่าจะคลึงบนพื้นแบบเราก็ได้นะคะ หลังจากที่คลึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาตัวถ้วยเนี่ยคลุมไว้พัก 15 นาทีค่ะ พักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมารีดแป้งของเรากันค่ะ เราจะรีดให้ความหนาของแป้งนะคะ ประมาณสัก 5 มิลค่ะ ไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางมากนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องโรยแป้งนวลนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ติดค่ะ แป้งเขาจะมีความมันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโรยแป้งนวลค่ะ พอเรารีดแป้งของเราจนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะนำไปลงกระทะกันเลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนแรงเลยนะ พอกระทะร้อนนะคะ ก็นำน้องลงไปปิ้งได้เลยค่ะ พอเขาได้ความร้อนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆฟูขึ้นมาเองค่ะ ก็จะปิ้งกลับไปกลับมาแบบนี้นะ สูตรนี้ง่ายมากๆค่ะ ส่วนผสมน้อยสุดๆ แล้วตัว แผ่นแป้งนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มมากๆค่ะนี่ ก็จะค่อยๆฟูขึ้นมาพอเขาได้ความร้อนแรงๆเนี่ย แต่ถ้าของใครไม่ฟูหรือว่าไม่ป่องกลาง ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปิ้งจนกว่าเขาจะสุกแค่นั้นเองค่ะ สูตรนี้ไม่แนะนำให้เอาเข้าเตาอบนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้มีความยืดหยุ่นเท่าตัวที่เราใส่ยีสต์นะคะ หรือว่าแป้งพิต้าทั่วไปนะคะ แนะนำให้หน้ากระทะแบบนี้จะดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าไปเรื่อยๆให้เขาได้ความร้อนแบบนี้นะ พอน้องเขาสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนยมาทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ตัวแผ่นแป้งของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็ทาบางๆค่ะ ไม่ต้องทาเยอะนะ ทาให้ครบ2ด้านเลยค่ะ แล้วก็กลับไปกลับมาอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้องเขาขึ้นจากความร้อนได้เลย เวลาเราขึ้นจากความร้อนนะคะ ให้เราใช้ผ้าคลุมด้วย เพราะว่าความร้อนเขาจะได้ระอุนะคะ แป้งของเราจะได้ไม่แห้งด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ครบ4แผ่นแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งของเรานะคะ ไปห่อกันค่ะ ก่อนห่อนะคะ เราจะใช้แรป วางลงไปด้านล่างด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเป็นฟอยล์ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างแผ่นไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แรปเขาช่วยค่ะ ก็ทาซอสนะคะ ส่วนตัวซอสแล้วก็ตัวการหมักไก่เนี่ยเราทำไว้ให้ดูตั้งแต่วิดีโอที่แล้วแล้วนะคะ สามารถกลับไปดูได้ค่ะทุกคน ใช้สูตรหมักไก่แล้วก็ใช้ซอสสูตรเดียวกันเลยค่ะ อันนี้เราจะมาทำให้ดูแต่แป้งนะคะ แล้วก็วิธีห่อแบบนี้ก็ห่อเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็พับขึ้นไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้แรปนะคะ พันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเคบับของเราเนี่ยค่ะ อยู่ทรงแล้วก็ไม่แตกออกง่ายๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะสำหรับแป้งสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ บางคนก็ไม่ถนัดกับแป้งที่ค่อนข้างจะเหลวนะคะ ไม่มั่นใจ ยังไงก็ลองมาทำสูตรนี้ดูค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะเอาเมนูดีๆอะไรมาฝากกันอีกวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ